สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ
อ๋อ้
ยออกจากห้องหนึ่งวิ่งมาอีกห้องหนึ่งนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราพาไปดูหลีดูไลมาแล้วนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะหน้าล่างต้องสวยและหน้าบนก็ต้องสวยด้วยนะครับผมโดยเฉพาะจุดกึ่งกลางของใบหน้าคือ
ใช่แล้วค่ะ จมูกค่ะอ่ะดูที่จมูกก่อนเดิมเลยของคนไข้เคสนี้นะคุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของปลายสั้นใกล้จะทะลุนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ปลายบางแล้วนะแต่มันไม่ได้พุ่งยาวมากนะ
อ๋อ
แต่มันใกล้ทะลุด้วยซิลิโคนของเดิมเนี่ยเป็นซิลิโคนที่แข็งเราเห็นขอบซิลิโคนตั้งแต่หัวตาเลยนะ
ใกล้ทะลุ อุ้ยใช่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 
เห็นขอบซิลิโคน
เรานึกว่าสันจมูกไม่ใช่หรอ
ใช่ขอบซิลิโคนเลยค่ะ
โขบซิลิโอโขบ
แล้วทรงทื่อๆทรงไม่สวยเลยทำให้หน้าของคนไข้ดูแข็งดูไม่ละมุน
ขอบซิลิโคน คุณผู้ชมครับถ้าดูอยู่นะทรงแรกที่อยู่ในรูปภาพนะกับทรงที่อยู่ตรงนู้นนะคุณเลือกทรงไหน
จ้ะ ค่ะใช่ ค่ะ
กดเข้ามาเลยครับถ้าเลือกทรงใหม่กด1เข้ามาเลยครับ
ค่ะ ใช่โอ้โหแล้วบอกว่าเคสนี้นะหลังแก้เสร็จทันทีคือสวยเลยหลังแก้เสร็จทันทีคือเปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนรูปทรงใบหน้าเปลี่ยนรูปทรงโครงสร้างจมูกไปเลยนะจากจมูกเดิมแบบนี้คนไข้บอกว่าอยากได้ slope ค่ะอยากได้ปลายพุ่งหวานๆเข้ากับหน้า
อ่ะ
ได้เลย
เราทำให้ได้ไหมเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกันไปแล้วแว็บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูอีกอันนี้ให้ดูก่อน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
before นะฮะ
ค่ะ
อ่ะนี่คือ after อ่ะ
นี่
slope ปะล่ะพุ่งปะล่ะ
slope ปลายพุ่งไปเลยสวยมากปลายจมูกพุ่งมาก
แก้ไขยังไงอันนี้แก้ไขยังไงพูดสิ
อันนี้บอกเลยว่าคุณหมอนะคะมีการเปลี่ยนซิลิโคนปรับทรงโครงสร้างทางด้านในและมีการนะคะรองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบด้วยนะคะเลยทำให้ปลายจมูกเนี่ยยืดยาวแล้วก็พุ่งสวยแบบนี้นะแต่ที่สำคัญพุ่งแบบนี้สวยแบบนี้แน่นอนอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตนะ
ใช่ครับอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตแล้วก็
ใช่ใช่
คุณไม่ต้องกลัวเรื่องของการเบี้ยวเอียงเลยนะครับผมเพราะว่าเราใช้ซิลิโคนนะครับชนิดพิเศษเฉพาะของเรามีความนิ่มความแข็งแต่พอดีนะฮะมันจะไม่เสียดสีผิวด้านใน 2นะครับผมวางใต้เยื่อหุ้มแกนจมูกนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ4 2 3 3นะครับเหลาเคสต่อเคสนะครับผมวางลงไปมันจะพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
นะฮะไม่เกิดปัญหานะครับเรื่องของจมูกลอยถ้าจมูกลอยเนี่ยมันจะดันไปข้างหน้าแล้วปลายทะลุเลยนะหรือไม่งั้นก็เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง
่ จ้ะ ค่ะ ใช่ นี่ อันนี้คือเปลี่ยนไปเลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านครับเปลี่ยนไปเลยดูทรงจมูกคือเป๊ะมากไหนใครว่าจมูกแบบนี้สวยไหนใครว่าจมูกแบบนี้เลิศนะ
เป๊ะมาก
พิมพ์เข้ามาให้น้องข้าวหน่อยใครว่าสวยพิมพ์สวยเลยค่ะใครมีความคิดเห็นอย่างไรพิมพ์โอ้นี่นี่นี่ดูความแตกต่างตอนหันข้างนะคะมุมข้างเลยจากทรงเดิมเป็นทรงทื่อๆนะคะที่ไม่ดู
ใครว่าสวยพิมพ์สวย นี่ ดูสิ
slope ไม่ดูละมุนนะคะแต่ทรงใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ slope สวยมากขนาดเป็นเคสแก้นะเนี่ย
สวยมาก สวยมากเลยครับผม
เคสแก้นะคะแก้ตาเท่าไหร่คะเคสแก้นะคะถ้าเป็นแก้ตาเริ่มต้น 5,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
เคสแก้ตา 5,000 บาทแก้หมูก็ 5,000 ไหม
ใช
แค่หมูก็
่
5,000 บาทเช่นเดียวกันทักทายคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณวิราดานะครับวิรดานะครับสวัสดีคุณไม่ต้องพูดโอเคสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอเค
ไม่ใช่ชื่อเขานะฮะ
อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่แดงด้วยนะครับผมสวัสดีคุณหญิงครับสวัสดีคุณวิจันทร์ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ สา
นะครับผมใครที่เราทักทายเขาเราทักทายไปแล้วนะครับทักทายเรากลับด้วยนะครับผมสวัส่ดีกลับมาหน่อยนะฮะ
ค่ะ ใช
ให้เรา
Say hello เรากลับหน่อยนะคะเคสนี้เราพามาดูแบบโอ้โหเคสจมูกปังๆเลย
ใช่
และนอกจากทรงที่สวยนอกจากทรงที่เปลี่ยนแล้วนะคะอาการจมูกบวมช้ำเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะ
ไม่มีให้เห็นเลยคุณผู้ชมครับนี่คือซิลิโคนเก่าคุณผู้ชมครับ
ใช่ ค่ะ
จมูกเก่ากับซิลิโคนเก่าอยู่ในรูปนี้แล้วนะครับผมนี่เลยนะครับเอาเทียบให้ดูนะครับผมว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นโอ้ยการเหลาเอยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ความแข็งของซิลิโคนเอยนะครับทำให้หน้าดูไม่ละมุนหน้าดูแข็งมาก
ค่ะ ใช่ มันดูทื่อๆค่ะคุณผู้ชมทางบ้านขาซิลิโคนเนี่ยมันดูทื่อๆนะคะไม่เพิ่มความ slope ไม่มีความพุ่งความละมุนนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเข้าไปอยู่บนใบหน้าแน่นอนทำให้หน้าเราดูแข็งนะคะจมูกเนี่ยเป็นจุด center จุดศูนย์กลางบนใบหน้านะ
ใช่
ถ้าเสริมทรงที่แข็งไปถ้าเสริมทรงที่ทื่อไปจะทำให้หน้าเราดูแข็งดูดุขึ้นทันที
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ทรงแบบไหนเนี่ยต้องมาคุยกับคุณหมอแล้วก็ต้องปรึกษากัน่ให้ดีนะฮะเพราะว่าถ้าอยากเป็นสายหวานเหมือนข้าวๆอย่างเงี้ยแล้วจะมาใส่จมูกตั้งแบบว่าสันตรงตั้งแต่หัวตาเนี่ยมาจนถึงนี้มาถึงจนถึงปลายไม่ได้นะครับผม
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะมันก็ไม่ไหวนะมันก็จะหน้าดูโป๊ะนะหน้าดูแมนเกินไป
ไม่ไหวไม่ไหว ใช่ครับ
บางคนเสริมจมูกมามีมดลูกปุ๊บพอเสริมจมูกปุ๊บเหมือนตัดมดลูกทิ้งเลยหน้าคือเป็นสาวสองขึ้นทันทีเลย
เป็นผู้หญิง อะไรล่ะเป็นผู้หญิงอยู่ดีๆเสริมจมูกเสร็จเป็นผู้ชายงงนะครับผมอ่ะสวัสดีพี่ปิยมาศนะครับผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยฝากกดแชร์คนละ1แชร์เป็นค่าข้าวให้เราหน่อยนะฮะ1 แชร์มีค่า1บาทนะครับผม
เออ ใช่ งงมาก ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
แชร์ให้เราหน่อยนะคะนอกจากแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราด้วยนะคะ
จมูกนี่แพงไหม
จมูกเนี่ยไม่แพงเลยไม่แพงเลยเริ่มต้นเพียง
พูดเรื่องจมูกอะ
8,900 บาทและที่สำคัญเรามี4ทรงให้เลือกด้วย
บ้าจริงเหรอ
จริงเรามี4ทรงให้เลือกเลยนะ
มีตั้งแต่อะไรนะพิตตี้พิตตี้อ่ะ
Pretty Queen Pretty Queen เนี่ยจะได้ในเรื่องของเน้นปลายนะคะ
อ๋อ เน้นสารเน้นสันแม่
เน้นสันไม่เน้นปลายเน้นสันไม่เน้นปลายนะคะแล้วก็ทรงที่2นะคะทรง
<laughs>
Charming Queen
Charming Queen แม่นะครับผมอยากได้สันอยากได้ปลายด้วยเอาทั้งสองอย่างเลยเอา
ค่ะ ค่ะ
Charming Queen ไป
เป็นฝอฝอ
เป็นฝอฝอแบบสายฝอแต่ว่าถ้าอยากให้ดีกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องทรงอะไรแม่
Perfect Queen
Perfect Queen Perfect แน่เพราะว่าคุณจะได้ทั้งสัน
ใช่
slope และปลายที่พุ่งด้วยนะฮะ
ค่ะ และก็สุดท้ายเลยทรง Diamond Queen นะคะสวยระดับราชินี
Diamond Queen สวย
สวยระดับแบบคนงามงามต้องงามด้วยความ
งามอยู่ความเด่นด
เด่นดี
ี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรี
ต้องหักศักดิ์ศรีเป็นกุลสตรีแม่ยาแม่ยี อย่างนี้เลยถ้าเสริมทรง Diamond Queen ไป
ก็คือนะฮะมันเป็นทรงที่คุณจะได้สัน slope ปลายพุ่งนะครับผมรับกับหน้าผากของคุณแล้วก็ได้เป็น่
ใช
ซิลิโคนนะครับเหลามือเคสต่อเคส
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีการรองด้วยวัสดุพิเศษด้วยนะครับผมอย่างเคสนี้รองด้วยก้นกบงงเหมือนกันว่าตูดเอามาทำจมูกได้ยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้นะเคสนี้ราคาแก้นะคะเพิ่มต้นเริ่มนะเพียง 5,000 บาทเท่านั้น
เริ่ม 5,000 บาทเท่านั้นครับ
ใช่ค่าแก้นะคะการที่นำเนื้อเยื่อจากก้นกบเนี่ยมาใส่ที่ปลายจมูกนะคะเนื้อเยื่อก็คือชิ้นส่วนส่วนหนึ่งในร่างกายของเราเอง
ครับผม
ก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะนำออกมาแล้วเหมือนเป็นการย้ายเซลล์ปลูกถ่ายเซลล์ค่ะนำมาไว้ที่ปลายจมูกมันก็จะอยู่แบบนั้นนะคะ
เราใช้เวลาไม่นานมากในการที่จะเอาเนื้อเยื่อก้นกบนี้ออกมานะครับผมและใช้เวลาไม่นานมากที่จะเอามันเข้าไปอยู่ที่ปลายจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์มันยังอยู่ยังไม่ตายนะครับผมแล้วก็อยู่กับเราได้เป็นเซลล์ของเราเองไม่แอนตี้บางคนไปลองกับอย่างอื่นนะบางทีมันก็ได้บางทีมันก็บวมบางทีมันก็แดงแล้วแต่เคสนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ไม่แอนติบอดี ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะที่หลักๆเลยที่คิวคลินิกของเรานิยมใช้รองปลายก็คือเนื้อเยื่อก้นกบแล้วก็กระดูกอ่อนหลังหูนะ
ดากจะแป้วไหมคะ
อะไรนะ
ดากจะแป้วไหมคะคนทางบ้านถามไม่แป้ว
ดัก ไม่เป็นแป้วนะคะ
ก็คือเย็บให้ปกติก็
เย็บให้ปกติแผลแค่เซนติเมตรเดียว1 เซนติเมตรนะคะ
ใช่ครับ 100% ไม่มีใครเดินโชว์ดาก
ใช่ แล้วมันอยู่ตรงร่องก้น
<laughs> ใช่มันก็จะเรียบเนียนเป็นเส้นเดียวไปกับร่องก้นเลย
หรือว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะพลั้งเผลอนะคะใส่กางเกงเอวต่ำแล้วนั่งเก็บอะไรสักอย่าง หรือว่านั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
มันก็ไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นเส้นเป็นเส้นไงเส้นเดียว
เพราะว่า ใช่มันเนียนเป็นเส้นเดียวกับร่องก้นเราเลยนะ
คุณก็พูดจะเห็นภาพเลยยังงงมาก
ใครอยากมีจมูกสวยๆแบบนี้ใครอยากมีหูดังสวยๆเป๊ะๆปังๆแบบนี้บอกเลยว่าต้องคุณหมอเอที่คิวคลินิกเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงหมอเอฮูดังคืออะไร
<laughs> จมูก
จมูกฮูดังหมายถึงรูจมูกนะครับฮูดังเป็นภาษาอีสาน
ค่ะ จมูกเป็นภาษาอีสานนะคะ
แปลว่ารูจมูก
<laughs> นะเพราะฉะนั้นนะคะหากใครสนใจอยากมีจมูกสวยๆแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์
083 1999
429 หรือว่า inbox เข้ามาดูรีวิวขอทราบโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่
ได้
นะคะ inbox ของทางเพจคิวคลินิกได้เลย
มีรีวิวให้ดูเยอะมากเพียงคุณทักว่าสนใจทำจมูกค่ะจะมีภาพประมาณ100ภาพขึ้นมาก่อนเลยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ หรือว่าทักเข้ามาเขาว่าอีลู <laughs> โมโหไง โมโหนะอยากทำแต่คลินิกไม่เปิดสักที
ไม่ได้นะฮะ ไม่เปิดสักทีอดใจรอไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วแต่เรื่องความสวยเนี่ยเรื่องอาการบวมช้ำเนี่ยคือน้อยมากที่เนี่ย
น้อยมากที่นี่
ขนาดเป็นเคสแก้นะ
เขามียาสลบนอนหลับ
อ๋อ
ให้คุณนอนหลับก่อนค่อยฉีดยาชา
อ๋ออันนี้คือเลิศ
ใช่เพราะที่อื่นนะฉีดยาชาสดฉีดยาชาสดคืออะไรขยายความนิดนึง
ค่ะค่ะ ก็คือ
ฉีด
เรานอนอยู่บนเตียงก็คือเอาเข็มปักใส่หน้าเราเลย
เราก็ยังรู้สึกตัวอยู่
เจ็บ
โอ้ย
เจ็บมาก
มันเจ็บทรมานนะครับไม่ใช่เจ็บเสียว
ใช่
มันเจ็บทรมานไม่ใช่เจ็บเสียวเด้อมันคนละอย่างเด้อ
ใช่ มันเจ็บเพราะฉะนั้นที่คิวคลินิกของเราหากใครกลัวในการเสริมจมูกหรือว่าศัลยกรรมต่างๆของเรามีเทคนิคยาสลบนอนหลับร่วมให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค number one มากๆสำหรับจมูกเคสนี้นะ
โอเค number one ใช่แล้วเดี๋ยวเรามีเคสอะไรมาให้ดูอีกเนาะ
เออ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวติดตามเลยนะครับผมวันนี้ข้าวหลามกับข้าวข้าวนะครับผมจะพาบุกห้องผ่าตัดทุกห้องที่มีเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใครทำอะไรอยู่เราจะซอกเราจะซอนเราจะแซงเราจะแงะเราจะงัดออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันทั้งหมด
นะฮะ Yes sir
เพราะฉะนั้นเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดติดตามและกดติดดาวของทางเพจคิวคลินิกด้วยนะจ๊ะ
แจมแจ ม